ครับ ที่นี่ เป็นบรรยากาศของ บ้านนกบางเลนของเรานะฮะหลังจากฝนตกนะ แล้วตอนนี้ก็คือฝนหยุดตกนะ ดูปริมาณของนกนางแอ่นของเรานะ นี่ครับ เขาออกมาเล่นน้ำฝนกันครับ นี่ครับ ให้เห็นภาพเลยนะฮะ ก็ช่วงประมาณบ่ายสองนิดๆนะดูครับดูครับ ดูนกแอ่นบางเลนของเราฮะอันนี้คือบ้านนก ในโครงการของเรานะ ที่ทำบ้านนกนะ ก็ <coughs> โทษนะ <coughs> ก็อยากจะให้ลูกค้าได้รับชมบรรยากาศนะ ในโครงการบ้านนกบางเลนของเรานะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเรานี่เป็นต้นมะเดื่อนะต้นมะเดื่อที่เราปลูกไว้เพื่อเป็นโปรตีนและอาหารเสริมของ นกนางแอ่นเรานะฮะ นี่นะครับ มันจะมีแมลงอยู่ในลูกมะเดื่อนะเป็นแมลงหวี่อะไรเงี้ยเป็นอาหารโปรตีนอย่างดีของนกนางแอ่นเรานะ เห็นไหมครับ นี่คือบรรยากาศที่บางเลนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ข้างตึกแล้วฮะเรามีเบอร์โทรนะฮะ ที่จะติดต่อการทำบ้านนกนางแอ่นของเรานะฮะอันนี้คือบรรยากาศ ทั่วไปจะให้เห็นเลยนะฮะว่าบ้านนกนางแอ่นของเรา <coughs> สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ อันนี้คือเบอร์โทรนะฮะติดอยู่กับบ้านนกนางแอ่นของเรานะฮะ อันนี้ถ่ายจากสถานที่จริงเลยนะในอำเภอบางเลนของเราฮะจะเห็นนกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ท่านจะเห็นว่านาข้างๆเราจะมีนะฝนก็ยังปรับปลายอยู่นะตอนนี้ผมเข้ามาดู ให้เห็นภาพเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ตามนี้นะครับเบอร์โทรเรานะครับ นี่ครับ ดูครับทั่วบริเวณบ้านนกของเรานะฮะ เรามีทั้งสถานที่นะฮะ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ โอเคนะครับเป็นข้อมูลสำหรับลูกค้า ที่จะต้องการสร้างบ้านนกกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับ